ลพบุรีพสกนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพและลงนามถวายอาลัยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อเวลา 15 นาฬิกานายปรัชญา เปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพและลงนามถวายอาลัยต่อเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยได้รับความเมตตาจากพระธรรมวชิรสุนทรเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเจ้าอาวาสวัดกวิศรารามราชวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำคณะสงฆ์ข้าราชการทหารตำรวจเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนจิตอาสาพระราชทานนักเรียนนักศึกษาและเหล่าพสกนิกรชาวจังหวัดลพบุรีร่วมพิธีเป็นจำนวนมากณโดมอเนกประสงค์โรงเรียนวินิตศึกษาในพระบรมราชูปถัมภ์ตำบลท่าหินอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีโดยจัดพิธีพร้อมกันทั้ง 11 อำเภอตามสถานที่ซึ่งมีความเหมาะสมและสมพระเกียรติในของแต่ละอำเภอและกำหนดประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพุทธมนต์สวดพระอภิธรรมอุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำทุกวันเป็นเวลา 30 วันโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปด้วยสำนักพระราชวังเผยแพร่ประกาศสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสวรรคตตามที่คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยตั้งแต่วันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2562 เพื่อติดตามพระอาการทางระบบต่างๆตามความทราบทั่วกันแล้วนั้นในช่วงที่ประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระประชวรหลายครั้งและคณะแพทย์ตรวจพบความผิดปกติทางระบบต่างๆทำให้คณะแพทย์ต้องถวายการรักษาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระประชวรจากสภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิตแม้ว่าคณะแพทย์จะถวายการรักษาอย่างสุดความสามารถแล้วแต่พระอาการทรุดหนักลงตามลำดับถึงวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 21:21 น.เสด็จสวรรคตณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยด้วยพระอาการสงบสิริพระชนมพรรษาปีที่ 93 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักพระราชวังจัดการพระศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณีประดิษฐานพระศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าทูลละอองธุลีพระบาทในราชสำนักไว้ทุกข์ถวายมีกำหนด1 ปีนับตั้งแต่วันเสด็จสวรรคตเป็นต้นไป ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณต้นสมชายเกตฉาย หัวหน้าศูนย์ข่าวออนไลน์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ